สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผม อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับ เจอกันตอนเย็น หว่านปลาครับผม นี่ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ แหฝรั่ง แหจานบิน ไปครับ เดี๋ยวลองหว่านกันดูตรงนี้ ไปเพื่อนๆมา
ตกไหมเนี่ย
ได้อยู่
ได้
ไป เนี่ยต้องติดมาได้แน่นอนนะโบ
โอ้ดูนะ มันขึ้นมาแล้วนะ
ตอนหน้าไอ้โบอะโอ้
โอ้ดูดิ
อยู่ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นข้างล่างป่ะ
เห็น
สวยงาม
ตรงกลางพอดีแหละ ฟองคือแฟบทางนู้นได้โบมันรีดไปนู่นแล้ว
ดูดิแม่งพุ่งไปนู่นน่ะ
เออนะ
ดูรอยดิ ขึ้นมาดูไฟเนี่ยไปทางนู้นน่ะ
เออ แต่ดูนะน่าจะบอเรือหรอก ตรงมีโดน
ได้ตัวหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมีตัวว่ะอู้ตาก็ดี
ดูย
ไม่ได้
โอ้นี่ครับทุกคนดู
โอ้โหกระดีตัวใหญ่เนี่ย
ปลาหมอแล้วก็ปลากระดี่ครับ
อือหือ
โอ้โห
นี่ผมแรกเลย
อืม อืมปลาหมอตัวใหญ่
อืม
จับไปอยู่ในตั้งที่มียกโตเลย
ออกยังโอเค
เอ๊ะไอ้บัวอะไรใส่มา
อุ้ย
ใส่เสื้อ
เฮ้ยลูกปลาสลิด
ไหน
เนี่ยพวกนี้เป็นลูกปลาสลิดหมดเลยเนี่ย
เป็นบอ
เออ ทุกคนมาดูครับลูกปลาสลิดหมดเลยครับไม่ใช่ปลากระดี่ครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยน่าจะเป็นลูกปลาสลิดครับลายลาย
เออปลาสลิด
โอ้ย วางกันอีก
มองไม่เห็น
หวานง่ายครับทุกคน รวบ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  แล้วก็รวบมาแบบนี้แล้วก็จับแล้วก็จับแบบนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไปไปดูอีกที่นึง มันเงียบๆอะตรงเนี้ย
มันคือวันที่เรามาตกเบ็ดเนาะ
ลองดูลองดู
บัวนี่แตกสิวะ บ่ถ้าใหญ่ๆกว่านี้อีกหน่อยวะ
อืม
เจ้า เฮ้ยเฮ้ยเอาวะดินวะบัว
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
หญ้า
แม่งเอ้ย เต็มเลย
ได้ปลากระดีตัวนึง
สอง สองตัว
พอดี
อืมเกาะอยู่
เฮ็ดตรงไหนขึ้นปุ๊บเลย
เดี๋ยวไปดูตรงนี้แหละตรงที่ปลามันขึ้นเนี่ยลอง เนี่ยมันขึ้นแถวเนี้ยเยอะ
เข้าไปไงวะ ตกหรือ
โอ้มันขึ้นแถวเนี้ยเยอะ
ข้างล่างเป็นน้ำด้วย
เดี๋ยวจะลองขว้างไกลเลยครับ
ไอ้บัวยืนยืนตรงสปริง
ทุกคนเดี๋ยวผมจะขว้างไกลเลย ดูสิ จะได้บ่
แต่ขึ้นบุ้มบั่มบุ้มบั่มเลย
อืม
อุ้ย ยุบยุบยุบ
จะขว้างไกลเลย โอ้ตรงนู้นก็ขึ้นตรงที่เราว่านตรงนู้นอะ เอาเลย
นี่แหละ
ระวังเถอะคุณนะ
วันยากต้องได้ปลาเยอะ
มีปลาไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
มีตัวนึง สองตัวน่ะ
โอ้ติด
โอ้ อืม
โอ้ไม้ สองตัวครับเพื่อนๆปลากระดี่สองตัว เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
บ่ยอมบ่ยอม
อืม ดอกเนี่ยรูดมา
อืม
ซักบ่ออกอีกเสือ
ดีนะบ่มีไม้ ไปตรงนี้ ตามมา
ทันไหม โอ้ คนตก ตกลงไปกระแหนะ
วางบนถนัดด้วยเมื่อกี้เนี่ย หวานไปแบบนี้คงจะได้ยังเนาะเดี๋ยวสั่งแหก่อน <laughs> แหบ่แตกครับทุกคนเอาไหมเอาไหม รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย
ละ เราควรฟังนี้ละเราเราขอโทษกัน โอ้โห ผมว่า มันจะขึ้นไปฝั่งนู้นเหรอ
มันอยู่ฝั่งนู้นนะ
เอาเร็ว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 
ตั้งท่าสวย
ก่อนที่จะหลุด
ดูดูดูท่ามันตกลงไปนะอ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องรอมั้งต้องรอมันช่วยแล้วมั้ง โอ้โห ขึ้นตรงกลางเนาะ เออโอ้ พูด ไปเดี๋ยวไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวนู้นมาขึ้นที่ฝั่งนี้เดี๋ยว
เออเดี๋ยวไปฝั่งนู้นครับ
อืม แล้วเขาจะ
เนี่ยออถือกอง เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นครับเพื่อนๆนู่นน่ะ นู่นนะครับเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้น ปลาขึ้นดีครับไปครับเดี๋ยวไปเจอกันฝั่งนู้น
นะครับถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ
ถึงแล้วเด้อทุกคนตรงนี้ ที่แรกเราอยู่ฝั่งตรงนู้น
นู่น
เดินข้ามมา เดี๋ยวจัดระบบจัดระเบียบแหก่อน
เสียงนกกวักร้องครับผม พอเลย
โอ้ติด
จัดไปครับ รอลุ้นครับ
เออบตึกบตักเลยวะอ๋อ หนึ่งตัวมาแล้ว
หนึ่งตัวมาแล้วครับ
โอ้โห ตัวเดียว กระดี่น้อย
ผ่ากันขึ้นอยู่นู่นเหรอ
เออ
หมุนยิบหาย
โอเคครับ กระดี่น้อยหนึ่งตัว เก็บเก็บ
พอได้กับข้าวเย็นครับวันนี้
หล่นไปยัง
ไปครับเปลี่ยนที่กันครับผมไปสระที่ลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งครับฝั่งทางนู้นครับผม ไป
ไกลๆขึ้นปุ๊บแล้วก็ วิ่งไซเลย
จัดไปครับ
โอ้แหบ่แตก แหบ่แตกโอ้ย เย่เย่เย่ เอาไหมเอาไหม โอ้ดอกนี้พัด ทุกคนครับกำลังจะหว่านต่อ ฝนตกครับทุกคนดู คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมช่องหนุ่มบ้านโนน นี่ครับ ปลาที่ได้ เดี๋ยวให้ดูครับผม นี่นะเพื่อนๆดู พอได้อยู่ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ